สวยงามจริงๆ พวกเขาดู happy มาก เป็นเพียงอย่างเดียวที่ฉันต้องการ ฉันสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ร้องไห้ ไงที่รัก ผมซื้อของขวัญมาให้ละ เอาไปให้พ้นเลย โอ้ เข้าใจแล้ว ฉันน่าจะทำอะไรได้บ้าง ว้าว คนดูเยอะเลย โอเค ได้เวลาแล้ว แค่เห็นก็ไม่ชอบแล้ว มันต้องแย่มากแน่ๆ แสงแรงมากเลย เอาละนะ1 2 1 2 3ไม่ ฉันอยากได้เรือยอชต์กับเครื่องบินสีแดง โอ้ย พวกเขาอาจจะไม่ทันสังเกต หูฉันทนฟังไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวโทรกลับนะ เธอ perfect เลย บางทีฉันควรเรียนรู้วิธีตีกลองจริงๆนะ เลิกขว้างของมาสักที มันเจ็บ โอ้ไม่นะ ฉันต้องช่วยเธอ หยุดนะ ไม่เห็นหรอว่าเด็กที่น่าสงสารคนนี้ผ่านอะไรมาเยอะแล้ว ฉันโดดเดี่ยว เพชรทุกเม็ดในโลกนี้ก็ทำให้รู้สึกดีขึ้นไม่ได้ มาเหอะ ไม่เป็นไร อย่ากลัว ที่นี่คือบ้านของเรา ที่รัก ดูสิ ผมพาใครมาหาคุณน่ะ เธอน่ารักมาก โอ้ มาช่วยฉัน ตรงนี้หน่อย ต้องแบบนี้สิ สีทองเป็นสีที่สวยงาม มันจะทำให้เธอดูมั่งคั่ง ว้าว ฉันดูเหมือนเจ้าหญิงเลย หนูดูสวยมากจ้ะ ครอบครัวของเราสมบูรณ์แล้ว ฮะ มีใครอยู่ตรงนั้นเหรอ ไม่มีอะไรหรอกมั้ง ไม่สิ ต้องมีอะไรที่นั่นแน่ๆ ใช่ซานต้าหรือเปล่านะ ไม่ อย่าไปกลัว เงียบๆ ให้เหมือนนินจา ดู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 ไปดูดู นั่นใครอะแล้วทำไมเขาร้องเพลงห่วยจังอะฉันต้องทำอะไรสักอย่างละ คิดสิ โจมตีให้เร็ว ไร้ความปราณี ฉันเตรียมตัวมานานแล้ว อุลลาลาลาโอ้แว่อย่าทำร้ายฉัน ช่างเป็นค่ำคืนที่ดีจริงๆ ผมรู้ โอ้ไม่ พ่อคะแม่คะ มีชายแก่หน้าขนลุกบุกเข้ามา แต่ว่าหนูจัดการแล้ว ไม่ต้องห่วง หนูโอเค หนูคงเป็นฮีโร่สินะ ช่วยด้วย ฉันจะเป็นลม ที่รัก เกือบรับเธอได้แล้ว อะไรอีกนะ ฮะ ฉันชนะ อีกแล้ว ไงลูกรัก เป็นยังไงบ้าง ไงคะพ่อ หนูโอเคค่ะ นี่สิลูกพ่อ ปากกากับกระดาษเหรอ ไม่ใช่ในบ้านนี้แน่ นี่สำหรับลูกนะ โอ้ VR set อีกอัน โชคดีจัง แหมดูเธอสิโตเร็วจริงๆดูหน่อยสิว่าหุ้นฉันเป็นไงบ้าง ว้าว นี่แน่นี่แน่ฮะเสร็จละ เธอสนุกมากเลย ระวัง เกือบไปแล้ว อยู่ไหนน่ะกลับมานะ ไม่นะหยุดอย่านะ นี่คือผลงานชิ้นเอกนี่เป็นของจากศตวรรษที่17หยุดเถอะ รับทัน เจ๋งมากเลยสมจริงมาก ฉันจะไม่ปล่อยเด็ดขาดเกิดอะไรขึ้นในนี้อ่ะ สงสัยหนูอินไปหน่อย แต่ก็สนุกสินะ คลาสสิกเนี่ยดีที่สุดเลยละมุนมากฉันรู้สึกถึงดนตรีได้เลยได้เวลาโซโล่แล้ว Oh yes ไม่ต้องปรบมือหรอกโอเคก็ได้ <laughs> ผ่อนคลายจริงๆ เสียงนั่น วิวร็อก มาแจมกันค่ะพ่อ แต่นั่นไม่ใช่โมซาร์ท พ่อคะทำไมไม่เล่นเพลงร็อกกันล่ะ จะว่าไปก็ไม่แย่เท่าไหร่นะ ที่จริงฉันชอบละ เย่พร้อมหรือยัง ฉันจะเป็นซูเปอร์สตาร์ เป็นอะไรไหมคะ วู้ ไปเลยค่ะพ่อ เย่ วู้ฮู้ พ่อก็ไม่เลวใช่ไหมล่ะ พ่อเจ๋งที่สุดเลย เลือกที่อยากได้เลย หนูตื่นเต้นจัง ดูสิว่าเธอดีใจแค่ไหน นี่ก็อยากได้ ถ้าอยากได้จริงๆแล้วก็ได้ พวกนี้ด้วย เคยเห็นที่ดูดีกว่านี้แต่เราจะซื้อพวกนี้ด้วยนะ เอาใส่ถุง นี่ด้วย ทองนี่ลืมไม่ได้เลย หนูคิดว่าได้ครบทุกอย่างแล้วค่ะหนูขอยูนิคอร์นด้วยได้ไหม แต่มันถูกนะแต่สำหรับลูกได้หมดละ เย่ เพิ่มสีอีกหน่อย โอ้ใช่นี่จะเป็นงานที่ดีที่สุดเลย ว้าวเป็นภาพวาดที่สวยจริงๆนี่ค่ะ อย่างกับมีชีวิตแน่ เกือบเสร็จแล้ว ขอโทษครับ ไม่เห็นหรือไงว่าวาดรูปอยู่ ลูกสาวผมชอบงานของคุณฉันอยากจะจ้างคุณละ ฉันจ่ายหนักแน่นอน น่าสนใจแน่ คุณเก่งจังฉันชอบเพลงนี้ นักดนตรีที่กำลังบากบั่นต่อสู้ คุณอยากให้ฉันทำอะไรน่ะ โอ้ว้าวเซอร์ไพรส์เล็กๆสำหรับลูกสาวพ่อไง จริงเหรอคะ ยินดีต้อนรับกลับบ้าน ผมจะวาดภาพให้คุณทุกวัน และฉันจะขับกล่อมคุณทุกเมื่อที่คุณต้องการ มันน่าทึ่งมากเลย ว้าว ฉันไม่ได้จ้างให้มายืนเฉยๆนะ ทำอะไรสักอย่างสิ มาเริ่มกันเลย จะกินอะไรดีนะ เอะเหม็นชะมัด ใครจะกินลงเนี่ย ต้องเอาไปทิ้ง มันควรลงถังไปซะ อ้วกจะแตกแล้ว ทำความสะอาด ไม่นะ หยุด ไม่อยากเชื่อเลยว่าคุณจะโยนมันทิ้งอ่ะ นี่เป็นอาหารจานโอชะบลูชีสที่อร่อยที่สุดในโลก เนื้อครีมเข้มข้นแต่มีความเผ็ดค้างอยู่ในปาก มันคือสวรรค์ คุณมีรสนิยมแปลกๆนะ แต่ไม่เป็นไร ดูสิคะว่าหนูทำอะไร หรูใช่ไหมล่ะ ลองชิมสิคะ แต่นี่มัน คุณผู้ชายชีสเกือบเสียของแล้วไหมล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่ารู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น แค่ความเข้าใจผิดเล็กๆน้อยๆน่ะ ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ แต่พวกเขาหัวเราะ คือว่านะ ลูกๆของฉันได้ยูนิคอร์นจริงๆในงานเลี้ยงวันเกิดของฉันล่ะ สุขสันต์วันเกิด โอ้ เยี่ยม น่าทึ่งจริงๆ ดีใจที่ได้เจอนะ เพื่อนๆฉันไปไหนหมดอ่ะ ไงสาวๆ ฉันชอบเพชรเธอจัง มะกอกก็มาจากอิตาลี ส่วนเนื้อก็มาจากสเปน ฉันคิดว่าปาร์ตี้จะสนุกซะอีก ให้ฉันเหรอ ลูกรักเป็นอะไรไป ที่รักทำอะไรสักอย่างสิ เฮ้ยพ่อคะ พ่อมาแล้ว พ่อมีไอเดียแล้ว กินให้อร่อยนะ บาย กลิ่นหอมน่ากินจัง นี่แหละที่หนูต้องการสำหรับวันเกิด อร่อยด้วย ขอบคุณมากค่ะ ภาพครอบครัวภาพแรกของเรา อยากให้ยิ้มกว้างๆแต่ว่าเป็นธรรมชาติ ดูดี แล้วนี่ล่ะ หรือท่านี้ เฮ้ย หนูนึกอะไรออกละ คุณทำอะไรน่ะ โอเค ฟังดูดีนี่ รอแป๊บหนึ่งนะ รู้สึกดีขึ้นใช่ไหมคะ ชอบมากเลย perfect หลงเสน่ห์พวกคุณแล้ว ยิ้มนะชีวิตมหาเศรษฐีคงจะดีสุดๆเลยเนาะ แต่ครอบครัวก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินในธนาคารของคุณนะ มันขึ้นอยู่กับความรักในหัวใจของคุณน่ะ อย่าลืมแชร์คลิปนี้กับเพื่อนๆ และอย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อดูคลิปสนุกๆแบบนี้